ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์กิฟต์
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาทำอะไรครับอาจารย์กิฟต์
จะมาทำวงเงินธนวัฒน์ฮะทำวงเงินสินเชื่อฮะที่มันใช้เงินได้ฮะ
อ๋อ มากู้สินเชื่อ ที่ใช้เงินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมวัฒชนแมนทการนุวงศ์นะครับรหัสพนักงาน530954นะครับ มีใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตเลขที่54030001294นายหน้าประกันวินาศภัยเลขที่57040005423นะครับ
ค่ะ ฮะ
ตามรายละเอียดตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับก็อาจารย์กิฟต์มาขอสินเชื่อ
ฮะ
ธนวัฒน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์เอาไปใช้หมุนเวียนเนาะ
ยังไม่ได้จะใช้หรอกคะเอาไปเผื่อไว้
ยังไม่ได้ใช้ขอเผื่อไว้เฉยนะครับ
ใช่ฮะ
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นการขอสินเชื่อครับทางธนาคารต้องมีการขออนุญาตใช้ข้อมูลส่วนตัวของอาจารย์กิฟต์นะครับ
ค่ะ
ก็เลยจะขออนุญาตให้อาจารย์กิฟต์นะครับเซ็นหนังสือยินยอมเนาะตัวนี้เป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวของทางธนาคารนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะแจ้งว่า <coughs> พวกข้อมูลที่เราเอาไปใช้ครับก็จะเป็นพวกบัตรประชาชนเลขบัตรวันเดือนปีเกิดเชื้อชาติศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับ จะมีผลนะครับลูกค้าสามารถเปิดเผยหรือว่าไม่เปิดเผยก็ได้นะครับโดยที่ธนาคารนะครับจะขออนุญาตเอาข้อมูลไปใช้3ข้อดังนี้นะครับ
อ่าฮะ
ข้อที่1ก็คือเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในการ ติดต่อลูกค้าหรือว่าแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับโครงการที่มีเนาะสำหรับของ
ค่ะ
<coughs> ธนาคารแล้วก็บริษัทในเครือนะครับ
ไม่เอาโฆษณาได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาโฆษณาได้ครับตัวนี้แล้วแต่อาจารย์กิฟเลยนะครับข้อที่2ตัวนี้ธนาคารจะขออนุญาตเอาข้อมูลไปใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลของอาจารย์กิฟนะครับเพื่อดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเหมาะกับอาจารย์กิฟนะครับก็สำหรับของธนาคารแล้วก็บริษัทในเครือเหมือนกันนะครับตัวนี้ยินยอมหรือไม่ก็ได้นะครับตัวนี้ยินยอมเนาะโอเค
โอเคฮะ ไอ ยินยอมค่ะ
ข้อที่3นะครับเพื่อขออนุญาตใช้ข้อมูลบัตรประชาชนของอาจารย์กิฟนะครับในบัตรประชาชนมันก็จะมีข้อมูลพวก เลขบัตรเนาะเชื้อชาติศาสนาวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยอาจารย์กิฟยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้แต่ถ้าไม่ยินยอมปุ๊บธนาคารจะไม่สามารถเก็บสำเนาบัตรประชาชนของอาจารย์กิฟได้ในที่นี้ก็คือจะไม่สามารถพิจารณาสินเชื่อให้ได้นะครับ
ฮะ โอเคฮะได้ครับ
สติ๊กเป็นยินยอมโอเคนะครับอาจารย์กิฟเซ็นชื่อนะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดนะครับอาจารย์กิฟสามารถศึกษาได้จากแผ่นนี้เลยหรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ธนาคารกรุงไทย .com ได้นะครับ
เซ็นชื่อแล้วครับ ได้ฮะ โอเคฮะ
โอเค <coughs> ก็ทีนี้ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ปัจจุบันอาจารย์กิฟทำงานอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่มขค่ะ
อยู่มขเนาะโอเคต้องการขอสินเชื่อธนวัฒน์
ค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์นี่เอาไปยังไม่มีเนาะแต่ว่าเอาไปใช้เบื้องต้นเพื่อได้ใช้เอาไว้ฉุกเฉินใช่ไหมครับโอเคก็เหมาะครับเพราะตัวธนวัฒน์เนี่ยมันจะเป็นสินเชื่อเบิกเงินเกินบัญชีโดยที่เบิกจากตัวบัญชีเงินเดือนเรานะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดตัวสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์นะครับ
ยังไม่มีฮะเผื่อได้ใช้ ใช่ฮะ ฮะ
อาจารย์กิฟอยู่มขตอนนี้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าเงินเดือนธรรมดาก็40,000
40,000เนาะโอเคไม่รวมอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
โอเคครับก็ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ ครับตัวนี้เป็นสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์นะครับของธนาคารกรุงไทย ครับเปิด ครับตัวนี้ก็ การกู้นะครับ อัตราดอกเบี้ยจะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือแบบที่ใช้บุคคลค้ำกับแบบที่ไม่ใช้บุคคลค้ำประกันนะครับทีนี้กรณีของอาจารย์กิฟเนี่ยเงินเดือน 50,000 แล้วครับเราไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันได้เราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ MRR บวก 3.5 ได้เลยเป็นเรทนี้นะครับถ้าเกิดเงินเดือนเกิน 25,000 ก็ได้เรทนี้เนาะแต่ถ้าเกิดอาจารย์กิฟเงินเดือนต่ำกว่ามันจะเป็นMRR บวก 5.5 ซึ่งสูงกว่า
ค่ะ
ครับทีนี้อาจารย์ทิพย์ก็ขอใช้เรทบวก 3.5 ได้นะครับทีนี้การคิด <coughs> อัตราดอกเบี้ยของตัวกรุงไทยธนวัฒน์นะครับเขาจะคำนวณจากยอดเงินต้นที่ค้างชำระทั้งหมดนะครับแล้วก็คิดอัตราตามที่ธนาคารประกาศอย่างตอนนี้ธนาคารคิดที่
ค่ะ อ่าฮะ
MRR ปัจจุบัน MRR อยู่ที่ 6.22 บวก 3.5 ก็อยู่ที่ประมาณ9 6 9 จุดนะครับลืม 6.22 บวก เนี่ย 9.72 นะครับเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็ถ้าดอกเบี้ยอาจารย์กิฟกดไปใช้ตัววงเงินต้นครับกดไปใช้เท่าไหร่ก็คิดดอกเบี้ยตามยอดหนี้ที่เราคงค้างอยู่นะครับ วงเงินกู้จะได้สูงสุด15เท่าของเงินเดือนนะครับอย่างของอาจารย์กิฟตอนนี้โอเคมขมี MOU พอดีนะครับ15เท่าของเงินเดือนอาจารย์กิฟเงินเดือน 40,000 เนาะเดี๋ยวผมคูณให้
อืม
คูณ15เท่าก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 นะครับอาจารย์กิฟขอไปเต็มที่เลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
600,000 บาทครับ
อ่าฮะ
ค่าธรรมเนียมนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมรายปีปีละ200นะครับแล้วก็ตัวค่ากรสแตมนะครับ
ค่ะ
0.05 ของวงเงินกู้ถ้าเกิดอาจารย์กิฟขอ 600,000 เนี่ย ก็ <coughs> จะเสียค่ากรอยู่ประมาณ300แล้วครับแล้วก็คู่ฉบับอีก5บาทเป็น305บาทนะครับส่วนค่าธรรมเนียมรายปีก็ปีละ200นะครับ ข้อควรระวังก็คือ <coughs> ตัวสินเชื่อธนวัฒน์ครับดอกเบี้ยเราเป็นอัตราดอกเบี้ย MRR ก็คือเป็นดอกเบี้ยลอยตัวนะครับในที่นี้
ค่ะ
MRR สามารถเปลี่ยนแปลงขึ้นลงได้ตามประกาศของธนาคารนะครับถ้าเกิด
อืม
MRR เพิ่มมากขึ้นอาจารย์กิฟก็จะได้จ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นถ้า MRR ลดลงมันก็เป็นผลดีแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การชำระหนี้นะครับอาจารย์กิฟก็ ตัวสินเชื่อธนวัฒน์นะครับเขาจะชำระหนี้จากบัญชีเงินเดือนของเราเนาะ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วจะหักไปทุกวันที่24ของเดือนนะครับอย่างถ้าเกิดอาจารย์กิฟกดไป 600,000 บาทเนี่ย ธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยเป็นรายวันเลยนะครับโดยที่ทดเอาไว้ว่าสมมติว่าอาจารย์ทิพย์กดวันนี้ 600,000 แล้วเราไม่ได้จ่ายเลยเป็นระยะเวลา24วันเขาก็ไปเรียกเก็บเราในวันที่24 ดอกเบี้ยก็คิด
อ่าฮะ อ่า
600,000 คูณเรทคูณ24วันนะครับ
เก็บเฉพาะดอกเบี้ย
เฉพาะดอกเบี้ยใช่ครับ ทีนี้วิธีการก็คืออาจารย์ทิพย์ก็แค่เอาเงินเข้าไว้ในบัญชีครับพอเขาตัดดอกเบี้ยมามันก็จะหักดอกเบี้ยธนวัฒน์ไปนะครับกรณีที่อาจารย์กิฟไม่ได้เอาเงินเข้าไว้ในบัญชีธนาคารอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราสูงสุดได้ถ้าเกิดมันเกินวงเงินครับยกตัวอย่างเช่นถ้าอาจารย์ทิพย์กดไป
อ๋อ
600,000 ถูกไหมครับ <coughs> ธนาคารคิดดอกเบี้ยมาปุ๊บยกตัวอย่างว่าแสนละ900นะครับ
ฮะ
ก็จะคิดดอกเบี้ยมาอยู่ที่ 5,400 บาทนะครับทีนี้อาจารย์กิฟกดไปเต็มวงเงินเลยพอเงินเดือนมาเข้ามาก็ถอนไปหมดนะครับพอสิ้นเดือนธนาคารเก็บดอกเบี้ยไม่ได้นะครับเขาก็จะเอายอดที่มันเกินวงเงินนะครับตัวนั้นไปปรับเป็นอัตราดอกเบี้ยปรับอัตราดอกเบี้ยปรับธนาคารจะปรับในอัตราสูงสุดเลยนะครับณปัจจุบันตอนนี้ก็คือเก็บอยู่ที่
อือฮึ อือฮึ
18% ต่อปี
อือฮึ
นะครับ โอเคครับต่อมาก็เป็นข้อที่8นะครับตอนนี้ธนาคารก็จะมีการจัดส่งใบแจ้งหนี้ให้อาจารย์กิฟนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนก็คือเขาคิดแต่ดอกเบี้ย
อืม
เนาะรอบของการชำระก็อย่างที่ผมแจ้งก็คือหักจากบัญชีออมทรัพย์ทุกวันที่24นะครับ
ค่ะ
การแจ้งได้รับเงินการชำระจากลูกค้าตอนนี้ที่ผมแจ้งอาจารย์กิฟไปแล้วเนาะข้อ9ครับตัวนี้ก็คืออาจารย์กิฟสามารถตรวจสอบดอกเบี้ยได้นะครับในแอป Internet Banking ก็ได้นะครับหรือว่าเอาสมุดมาปรับที่ตู้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทุกวันที่24ของเดือนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการให้บริการต่างๆนะครับ หาก <coughs> ถ้าเกิดว่าอาจารย์กิฟเปลี่ยนที่อยู่นะครับชื่อที่อยู่พวกเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อแจ้งธนาคารเพราะว่าตัวนี้จะมีผลเวลาที่สมมติว่าธนาคารจะติดต่ออาจารย์กิฟไปแล้วติดต่อไม่ได้เรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกันการเกิดดอกเบี้ยปรับด้วยเนาะแล้วก็ตัวนี้อาจารย์กิฟสามารถเลือกทำประกันภัยได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นประกันชีวิตกลุ่มนะครับตรงนี้อาจารย์กิฟทำหรือไม่ทำก็ได้เพื่อผลประโยชน์ก็คือความคุ้มครองของตัววงเงิน
ค่ะ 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 อ่าฮะ
นะครับโดยที่ประกันกลุ่มตัวนี้ไม่มีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อนะครับ
ค่ะ
ส่วนช่องทางการติดต่อถ้าเกิดอาจารย์กิฟมี ข้อมูลต้องการติดต่อเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่พนักงานเลยที่ตัวผมเองนะครับหรือว่าติดต่อที่
ค่ะ
call center นะครับ0217 ตัวหรือเว็บไซต์ธนาคารกรุงไทยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
กรุงไทย .com ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน <coughs> โอเคครับก็ขออนุญาตอธิบายข้อควรระวังให้อาจารย์กิฟนิดนึงนะครับก็ที่ผมอธิบายตัวสินเชื่อมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับก็การทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับตัวนี้ไม่มีผลต่อการอนุมัติวงเงินสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยเงินกู้จะคำนวณนับตั้งแต่วันที่ลูกค้าเบิกใช้เงินกู้นะครับอย่างของธนวัฒน์นี้ก็คือวันที่อาจารย์กิฟกดออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ หากผิดนัดอาจารย์กิฟเอาเงินมาเข้าไม่ได้ตัดดอกเบี้ยนะครับธนาคารจะปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นเรทสูงสุดนะครับในที่นี้คือ 18% แล้วก็ตัวนี้อาจารย์กิฟขออนุญาตศึกษาข้อมูลในผลิตภัณฑ์อีกทีหนึ่งนะครับให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนตัดสินใจขอสินเชื่อนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผมหรือว่าเบอร์โทร
ฮะ
call center 0217 ตัวนะครับ
ได้ฮะ
โอเคครับอันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์นะครับ
อือฮึ
ต่อไป
พี่ต้องใช้อะไรทำอ่ะ
เอกสารใช่ไหมครับก็เอกสารเดี๋ยวผมให้ดูอาจารย์กิ๊บดูตัวใบสมัครเนาะ ครับตัวนี้เป็นใบสมัครสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์นะครับ เอกสารที่ใช้ นะครับ เราจะใช้บัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านของอาจารย์กิฟนะครับหนังสือเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด
อือฮึ อือฮึ
ครับย้อนหลัง3เดือนนะครับล่าสุดแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงนะครับ statement 6เดือน
ค่ะ
ครับเท่านี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นใบคำขอสินเชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวรบกวนอาจารย์กิฟยื่นเตรียมเอกสารมาแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ค่ะได้ค่ะ
ยื่นเลยเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์กิฟกรอกข้อมูลนะครับ เอกสารเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายไปคำขอก่อนเนาะก็จะมีในส่วนของข้อมูลผู้ขอสินเชื่อตัวนี้อาจารย์กิฟกรอกชื่อนามสกุลนะครับวงเงินที่ขอสูงสุดตรงนี้เราได้ 600,000 บาทแล้วก็ใส่ 600,000 เลยก็ได้นะครับตัวนี้เป็นประกันวงเงินสินเชื่อเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในขั้นตอนถัดไปเนาะตัวนี้เราสามารถเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดพวกที่อยู่การจัดส่งนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตข้ามหน้านี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นหนังสือยินยอมให้หักบัญชีเงินฝากนะครับ โดยวิธีการเบิกใช้วงเงินสินเชื่อของอาจารย์กิฟต์ครับตัวนี้ต้องเบิกใช้ผ่านบัญชีเงินเดือนของอาจารย์เองนะครับเป็นของสาขาโลตัสขอนแก่น2ของเรานี่เนาะโอเคครับก็พวกรายได้หรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆที่ธนาคารจะหักจากวงเงินสินเชื่อธนวัฒน์นะครับก็มันจะมีทั้งตัวดอกเบี้ยค่าติดตามทวงถามดอกเบี้ยปรับหรือว่าค่าธรรมเนียมอื่นๆที่จะเกิดจากวงเงินต่อไปในอนาคตนะครับธนาคารจะขออนุญาตหักจากบัญชีที่อาจารย์กิฟต์ให้ไว้นะครับเป็นของสาขาโลตัสขอนแก่น2นะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยนะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้คร่าวๆก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอาจารย์กิฟต์มีวงเงินสินเชื่อธนวัฒน์แล้วนะครับ วันที่31เนี่ยครับอาจารย์กิฟต์มีเงินอยู่ในบัญชี 12,000 ถูกไหมครับ พอต่อมาวันที่12เนี่ยอาจารย์กิฟต์มาถอนเงินไป 40,000 วงเงินเขาจะหักจากเงินที่อาจารย์กิฟต์มีก่อนครับอย่างเคสเนี้ยก็คืออาจารย์กิฟต์ถอน 40,000 เขาจะหัก 12,000 ก่อนครับพอหัก 12,000 ปุ๊บส่วนที่เหลือมันไม่พอถูกไหมครับอาจารย์กิฟต์มันจะไปหักจากวงเงินเราครับก็คือจะไปดึงวงเงินเรามา 28,000 นะครับทีนี้พอวันนี้เขาดึงวงเงินเรามา 28,000 ปุ๊บธนาคารจะคิดดอกเบี้ยทันทีเลยณสิ้นวันนะครับวันที่12นะครับ อาจารย์กิฟต์ใช้จนถึงวันที่ 15นะครับเขาก็จะคำนวณว่า12ถึง10นะครับ12ถึง15เนี่ยก็เป็นระยะเวลา3วัน
ฮะ ฮะ
นะครับเขาก็จะคูณดอกเบี้ยตัวนี้ครับจากเงิน 28,000 คิดแล้ว3วันเป็นเงิน26บาท
อ่าฮะ
ก็จะทดเอาไว้นะครับต่อมาก็เหมือนกันครับพออาจารย์กิฟต์เอาเงินมาเข้าปุ๊บ 44,000 มันก็กบตัวยอดหนี้ไปนะครับดอกเบี้ยก็ไม่คิดนะครับ
อืม
ต่อมามากดใหม่เนี่ยครับก็หักไปอีกก็ทดเอาไว้เรื่อยๆครับทั้งหมดพอเสร็จ ครบถึงวันที่ 4 เขาก็จะบวกยอดที่ทดไว้ทั้งหมดนะครับที่ติดลบแล้วก็มาเรียกเก็บอาจารย์กิฟทีเดียวอย่างตอนนี้คือเก็บไป48บาทอาจารย์กิฟก็แค่ปรับสมุดแล้วก็เงินโอนเข้ามาแต่ถ้าเกิดไม่โอนเข้ามาปุ๊บอาจารย์กิฟต้องดูวงเงินดีๆถ้าเกิดวงเงินมันเกินตัวนี้อาจจะเอาไปคิดดอกเบี้ยปรับได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ตัวนี้ก็เป็นใบคำขอสินเชื่อนะครับหลังจากอาจารย์กิฟกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บก็ลงชื่อในใบคำขอสินเชื่อได้เลยครับก่อนลงชื่อก็เหมือนกันครับมีข้อควรระวังนะครับก็อันนี้ที่ผมแจ้งเนาะก็คือการทำประกันไม่มีผลต่อการอนุมัติวงเงินนะครับดอกเบี้ยเงินกู้จะคำนวณตั้งแต่วันที่อาจารย์กิฟเบิกใช้นะครับหากผิดนัดธนาคารอาจเรียกเก็บค่าติดตามทวงถาม
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าดอกเบี้ยปรับเป็นอัตราสูงสุดได้นะครับแล้วก็อาจารย์กิฟศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจขอสินเชื่อนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่หรือว่า call center 021 ตัว
โอเคฮะ
นะครับโอเค
อันนี้ต้องกรอกเนาะ
อาจารย์กิฟกรอกเลยนะครับ
อืม
ส่วน หลังจากกรอกใบคำขอเสร็จนะครับอาจารย์กิฟตัวนี้จะเป็นหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับหรือการตรวจเครดิตบูโรนั่นเองนะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของลูกค้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่ยินยอมธนาคารไม่สามารถพิจารณาสินเชื่อต่อได้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นการขอข้อมูลเครดิตอาจารย์กิฟลงชื่อตรงนี้นะครับ
ฮะ
ใบนี้เป็นหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลเพื่อใช้ในการทำแบบจำลองสินเชื่อนะครับตัวนี้ลูกค้ายินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้นะครับ
อ่า ฮะ
ครับส่วนสุดท้ายแล้วตรงนี้จะเป็นตัวสัญญาสินเชื่อนะครับก็จะเป็นรายละเอียดพวกสินเชื่อวงเงินธนวัตรต่างๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้อาจารย์กิฟกลับไปเนาะ
อ่าฮะ
ก็ค่าธรรมเนียมนะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับอยู่ที่200 บาทนะครับแล้วก็ตัว
ฮะ
ค่าธรรมเนียมอากรสแตมป์ 0.05 นะครับแล้วก็พวกค่าติดตามทวงถามเนี่ยนะครับจะมี100 150 บาทถ้าเกิดเราผิดนัดนะครับส่วนประกันกลุ่มก็คือขึ้นอยู่กับสมัครใจนะครับเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ตัวสัญญาครับโอเค ตอนนี้ยังไม่มีข้อสงสัยนะครับ
ยังฮะ
ยังนะครับ ผมอธิบายเร็วไปไหมครับ
ไม่ฮะ
กำลังดีนะครับโอเค ก็หลังจากอาจารย์กิฟ กรอกเอกสารครบแล้วยื่นเอกสารเรียบร้อยนะครับธนาคารใช้เวลาพิจารณาอนุมัติสินเชื่อประมาณ3วันทำการนะครับเราแจ้งผลให้อาจารย์กิฟทราบเนาะถ้าเกิดผ่านปุ๊บอาจารย์กิฟก็เข้ามาเซ็นเอกสารหักค่าธรรมเนียมอีกทีหนึ่งนะครับ
จึ๊บ
โอเคครับตัวนี้เป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์ให้อาจารย์กิฟไปเลยนะครับพร้อมกับใบคำขอนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ
เดี๋ยวเด้อไปไปไป ไปเมื่อพร้อม
โอเคนะครับ
ฮะ
อาจารย์กิฟ เอกสารธนวัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮะ
ก็ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์กิฟเสนอตัวประกันชีวิตกลุ่มนะครับตัวสินเชื่อธนวัตรนะครับก็ก่อนอื่นนะครับตัวนี้ประกันกลุ่มของกรุงไทยแอคซ่านะครับเป็นการทำประกันโดยที่ไม่บังคับนะครับอาจารย์กิฟแล้วก็ไม่มีผลต่อการมาสินเชื่อนะครับข้อดีก็คือช่วยลดความเสี่ยงหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีบริษัทประกันเขาชำระหนี้แทนให้นะครับก่อนเสนอนะครับขออาจารย์กิฟทำแบบสอบถามให้นิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นแบบสอบถามความต้องการซื้อประกันชีวิตนะครับเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคปภ.นะครับ
ฮะ ทำแล้วฮะ
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับอาจารย์กิฟตัวนี้เป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของตัวประกันชีวิตกลุ่มนะครับรับประกันโดยบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะครับลักษณะก็คือเป็นประกันที่คุ้มครองวงเงินตัวสินเชื่อนะครับกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับก็คือผู้กู้เนี่ยเป็นอะไรไปนะครับบริษัทกรุงไทยแอคซ่าเขาจะชำระหนี้แทนลูกค้าเลยนะครับกรณีที่ให้ความคุ้มครองจะมีทั้ง2กรณีเลยคือคุ้มครองการเสียชีวิตแล้วก็การทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะครับ
ค่ะ ฮะ อือฮึ
ลักษณะ ความคุ้มครองจะอยู่ที่เป็นรายปีนะครับปีต่อปีนะครับอายุรับประกันอยู่ที่ 16-70 ปีนะครับแล้วก็
อือฮึ
วงเงินเอาประกันสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับการจ่ายผลประโยชน์เขาจะแบ่งออกเป็น2กรณีก็คือกรณีเสียชีวิตนะครับบริษัทจ่ายเลย 100% ของตัวเงินเอาประกัน
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีทุพพลภาพบริษัทเขาจะมาดูก่อนว่าการทุพพลภาพเป็นลักษณะไหนนะครับ
อ่าฮะ
ลักษณะแรกก็คือเมื่อตกเป็น ผู้ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะครับระยะเวลาไม่น้อยกว่า80วันไม่น้อยกว่า180วันบริษัทจะจ่าย
อือฮึ
50% ก่อน
อือฮึ
ครับอย่างที่อาจารย์กิฟทำไปวงเงิน 600,000 ถ้าเกิดว่าทุพพลภาพแล้วแต่ว่ายังไม่เกิน180วันนะครับ
อืม
โทษครับไม่ใช่ไม่เกิน ต่อเนื่องระยะเวลาไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่า180วันครับนอนไม่ละ
ไม่น้อยกว่า
<laughs> เกิน180วันแล้วบริษัทก็จ่ายมาก่อน 50% คือ 300,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่า180วันแล้วยังทุพพลภาพต่อไปอีกยัง
อือฮึ
ออกมาจากโรงพยาบาลไม่ได้อีกครับไม่น้อยกว่า180วันอีกก็คือจะจ่ายอีก 50% ส่วนที่เหลือก็คือ 300,000 เป็น 600,000 ครับในกรณีนี้คือถ้าเกิดว่ามีภาระหนี้อยู่ธนาคารก็จะไปชำระหนี้ให้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีภาระหนี้นะครับก็จะจ่ายเหมือนกันแต่ว่าจ่ายเท่าวงเงินกู้ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์กิฟมีวงเงิน
อืม อืม อืม
600,000 แต่มีหนี้อยู่แค่แสนเดียว
อืม
นะครับถ้าเกิดเคลมมารอบแรกเนี่ย180วันก็เคลมมา 300,000 ก็จ่ายหนี้ไป 100,000 ส่วนที่เหลือ 200,000 เข้าบัญชีไว้เฉยเลยครับถ้าเกิดเกินจากนั้นก็เข้ามาเพิ่มให้อีกนะครับ
อืม อ่าฮะ
โอเคครับ ตรงนี้นะครับ จำนวนเงินเอาประกันวงเงินสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์นะครับก็คือจะขึ้นอยู่กับธนาคารเขาจะส่ง ตัว วงเงินให้บริษัทนะครับอย่างมันขึ้นอยู่กับปีสมมติว่าอาจารย์คิดมาเพิ่มวงเงินมาอะไรเงี้ยนะครับก็มีอาจจะมีการเพิ่มวงเงินนะครับแล้วก็การคิดประกันวงเงินสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์เนี่ยเขาจะคิด ความคุ้มครองทุกวันที่1มีนานะครับถึง28กุมภาพันธ์ของปีถัดไปนะครับมันจะเป็นรอบของปีกรมธรรม์นะครับ ส่วนการชำระเบี้ยประกันตรงนี้ก็คือจะชำระเป็นแบบรายปีนะครับอาจารย์กิฟเป็นปีต่อปีเนาะ
อือฮึ
ครับตัว อัตราเบี้ยประกันตรงนี้ถ้าเป็นของอาจารย์กิฟจะอยู่ที่แสนละ440 บาทนะครับ 4.40 นะครับถ้าเกิดอายุ 16 ถึง 65 ปีนะครับอย่างตอนนี้ถ้าอาจารย์กิฟขอวงเงินสินเชื่ออยู่ที่ 600,000 นะครับ ก็คูณ 4.4 ได้เลยประมาณ 2,640 บาท ครับถ้าเป็นรายปีเนาะแต่อย่างถ้าอาจารย์กิฟมาทำตอนเนี้ยก็คือ มัน
ไป
ครับก็เบี้ยประกันของอาจารย์กิฟนะครับก็ถ้าวงเงินกู้ 600,000 บาทผมคำนวณให้คร่าวๆแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,072.88 บาทถ้าทำวันนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเลยวันที่1มีนามาแล้วนะครับเหลือเวลาคุ้มครองอีกแค่178วันนะครับ
อ่าฮะ ฮะ อ่าฮะ
ครับผมก็ทีนี้นะครับตัว หมายเหตุนะครับอาจารย์กิฟดูตัวนี้หนึ่งตัวนี้เป็นข้อความสำคัญนะครับกรณีการรับประกันของเรานะครับของกรุงไทยแอกซ่าจะรับประกันชีวิตแบบไม่ตรวจสุขภาพนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
ไม่ต้องแถลงสุขภาพนะครับแล้วก็ความคุ้มครองเป็นแบบปีต่อปีนะครับเริ่มต้น1มีนาจนถึง28กุมภาพันธ์ของปีถัดไปนะครับ
อือฮึ
หรือว่าวันที่29ถ้ามีนะครับ
อือฮึ
โดยที่เราสามารถแจ้งปรับเปลี่ยนตัววงเงินเอาประกันได้ขึ้นอยู่กับวงเงินกู้ของอาจารย์กิฟอย่างเคสนี้กู้ไป
ค่ะ
600,000 ก็ทำแค่ 600,000 ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดต่อไปมาลดวงเงินก็ลดระยะเวลาวงเงินทำประกันลงก็ได้นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็การชำระเบี้ยคือชำระเนี่ยเป็นเงินสดในครั้งแรกเลยที่สมัครอย่างถ้าอาจารย์กิฟสมัครนี้ก็จ่ายเลยนะครับแต่ว่าเบี้ยเราก็จะจ่ายแค่นี้ยังจ่ายไม่เต็มเนาะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกของลูกค้าก็คือธนาคารจะหักอัตโนมัติให้ในปีถัดไปนะครับโดยที่หักบัญชีของอาจารย์กิฟเล่มเมื่อกี้นะครับทุกวันที่25มีนาของทุกปีนะครับหักตรงวันหยุดก็จะเลื่อนเป็นวันทำการถัดไปนะครับ แล้วก็การสมัครระหว่างปีกรมธรรม์เนี่ยครับอาจารย์เบี้ยมันก็จะถูกลงเพราะว่าเรามีความคุ้มครองเหลือน้อยลงครับคิดตามสัดส่วนนะครับแล้วก็บริษัทมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงอัตราเบี้ยประกันในวันที่ครบรอบปีกรมธรรม์ได้ครับอย่างตอนนี้คิดที่อยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
4.4 ถ้าเกิดครบรอบปีกรมธรรม์บริษัทก็ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวอัตราเบี้ยได้นะครับแล้วก็สงวนสิทธิ์ในการต่ออายุในรอบปีถัดไปนะครับ
อืม
โอเคครับก็ทีนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ขอเอาประกันก็คือเป็นบุคคลที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์
อือฮึ
นะครับจากธนาคารกรุงไทยก็คืออาจารย์กิฟได้รับอนุมัติก็ทำได้นะครับกรณีที่อายุ ครบรอบวันเกิดนะครับของอาจารย์กิฟอยู่ระหว่าง 16 ถึง 70 ปีก็คือสามารถทำประกันได้นะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจนะครับสามารถดำเนินชีวิตได้ปกติในวันที่ทำประกันนะครับ
อ่าฮะครับ
ครับผมส่วนคุณสมบัติอื่นๆก็คือจะระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับข้อยกเว้นนะครับอาจารย์กิฟตัวนี้สำคัญนะครับข้อยกเว้นก็คือกรณีการจ่ายผลประโยชน์จะมี2กรณีนะครับคือกรณีเสียชีวิตกับกรณีทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรเนาะถ้ากรณีเสียชีวิตจะมี3ข้อนะครับข้อแรกก็คือถ้าเกิดสมาชิกผู้เอาประกันภัยฆ่าตัวตายภายใน1ปีนับตั้งแต่ทำประกันไปนะครับตัวนี้ประกันไม่จ่ายนะครับแล้วก็หากถูกผู้รับประโยชน์ฆ่านะครับ
อืม
ก็อันนี้ไม่จ่ายเลยเหมือนกันถ้าถูกฆ่าโดยเจตนาหรือว่าวางแผนเอาไว้ก่อน
แต่พี่ฆ่าตัวตายปีที่สองไม่ได้ใช่ไหม
ฆ่าตัวตายปีที่2ได้แต่ต้องนับปีดีๆนะครับ นับวันดี
ทำสัญญาใหม่เรียบร้อย
ต้องนับวันดีๆ แล้วก็ข้อที่3คือบริษัทมีสิทธิ์โต้แย้งคัดค้านความไม่สมบูรณ์ของสัญญาประกันภัยอันเนื่องมาจากการปกปิดข้อเท็จจริงได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้แถลงความเท็จนะครับภายใน1ปีตั้งแต่ร่วมเอาประกันภัยครับพวกปัญหาสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรณีที่2ก็คือข้อยกเว้นของการไม่จ่ายเบี้ยถ้าทุพพลภาพเนาะ ก็คือข้อ1การฆ่าตัวตายหากพยายามฆ่าตัวตายหรือทำร้ายร่างกายตนเองแต่ไม่ตาย <laughs> เพราะทุพพลภาพอันนี้180วันเมื่อกี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ขณะที่สมาชิกผู้เอาประกันภัยก่ออาชญากรรมหรือว่าทำความผิดอยู่ไปปล้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถูกจับหรือหลบหนีตัวนี้ก็ไม่จ่ายนะครับสงครามไม่จ่ายมาเลยครับสงครามการเมืองการลุกรานจากต่างชาติจากใครก็ตามก่อจากกบฏจลาจลไปชุมนุมอย่างเงี้ยครับอาจารย์กิฟต์อันนี้ไม่จ่ายนะครับแล้วก็การบาดเจ็บขณะที่ผู้เอาประกันภัยกำลังขึ้นลงหรือว่าโดยสาร ยานพาหนะหรืออากาศยานที่ไม่ได้เพื่อบรรทุกอันนี้มันจะงงๆนิดนึงหมายถึงว่าสมมติอาจารย์กิฟไปขับเครื่องบินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ไม่จ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องบินพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ขณะที่ ผู้เอาประกันขับขี่หรือปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานประจำอากาศยานใดๆนะครับพวกขับเครื่องบินนักบินตัวนี้ไม่คุ้มครองครับแล้วก็
อืม
ขณะที่เป็นทหารตำรวจหรืออาสาสมัครนะครับเข้าปราบปรามหรือว่าทำหน้าที่อยู่นะครับในสงครามหรือว่าการปราบปรามจลาจลนะครับ ข้อ7นะครับก็จะเป็นความบกพร่องของร่างกายเจ็บป่วยใดๆ ที่เราทำแล้วเรารู้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วครับแต่ไม่ได้แจ้งให้บริษัททราบนะครับอันนี้ประกันก็ไม่จ่ายเหมือนกันนะครับเว้นแต่ว่ามันเกินไปแล้ว12เดือนนะครับ
อืม
ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการบาดเจ็บที่เกิดจากภายใต้ฤทธิ์สุราหรือสารเสพติดนะครับหรือว่ายาเสพติดให้โทษไม่สามารถครองสติได้นะครับคือจะมีคำจำกัดความว่าขณะอยู่ภายใต้ฤทธิ์สุรานะครับ
อ่าฮะ
กรณีที่มีการตรวจเลือดและแอลกอฮอล์เกิน150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ไม่จ่ายครับเมาแล้วขับอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็
ครับผมแล้วก็ สิทธิ์ของลูกค้าตามกรมธรรม์นะครับจะมี2ข้อนะครับก็คือข้อแรกเป็นสิทธิ์ในการขอยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยนะครับก็คือเคสนี้อาจารย์กิฟสามารถขอยกเลิกได้เลยนะครับซึ่งไม่มีระยะเวลาด้วยถ้าอาจารย์กิฟสมัครไปแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ธนาคารก็จะคืนเบี้ยประกันที่ยังไม่ได้คุ้มครองให้ครับเช่นอาจารย์กิฟทำไป15วันแล้วดูแล้วไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ยครับก็มาขอยกเลิกได้ก็จะคืนธนาคารก็จะไปคำนวณนะครับแล้วก็คืนส่วนที่เหลือให้นะครับ สองก็คือช่องทางการติดต่อหรือการเรียกร้องค่าสินไหมมรณกรรมนะครับตัวนี้สมาชิกหรือว่าผู้เอาประกันภัยสามารถเรียกร้องสินไหมได้ที่กรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับมาเรียกร้องผ่านแชมป์ก็ได้นะครับหรือว่าศูนย์บริการของ บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับโทร1159นะครับ โอเคครับก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดตัวประกันภัยนะครับส่วนตัวเบี้ยประกันนะครับคำนวณให้อาจารย์กิฟดูแล้วก็คืออย่างเรากู้
ฮะ
600,000 บาทนะครับ
อืม
คูณ 4.4 นะครับ คิดอยู่ที่178วันนะครับทำสัญญาวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่
อ่า
1,072 บาท
อ่า
แต่ถ้าเกิดครบปีหน้าวันที่1มีนาเขาจะเป็นรอบกรมธรรม์ใหม่แต่จะมาเรียกเก็บเราในวันที่25นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
2,640 ครับที่ผมคำนวณให้เนาะ
ครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวมีอีกข้อนึง ครับตัวเอกสารกรมธรรม์ตัวนี้นะครับอาจารย์กิฟถ้าเกิดสมัครแล้วนะครับก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน30วันหลังจากที่กรมธรรม์อนุมัตินะครับ
อืม
แล้วก็ตัวสิทธิการเวนคืนที่แชมแจ้งไปแล้วคือเราเวนคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าจะได้
อืม
ตามมูลค่าที่คืนที่เราใช้ไปจริงนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ติดต่อ call center กรุงไทย 0217 ตัวนะครับหรือ1159
อืม
ตัวนี้ อาจารย์กิฟต้องยินยอมไม่หักจากบัญชีเงินฝากด้วยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบฟอร์มเดียวกันกับตัวใบคำขอที่ผมให้เซ็นไปแล้วนะครับพวกค่าธรรมเนียมเบี้ยประกันต่าง
ค่ะ ของปีหน้าใช่ไหม
ๆใช่ครับของปีหน้าจะหักเป็นทุกปีปีต่อปีทุกวันที่25มีนาครับถ้าเกิดอาจารย์กิฟจะยกเลิกหรือว่าไม่ทำหรือว่าเพิ่มลดทุนประกันก็เข้ามาติดต่อก่อนวันที่25มีนานะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดพี่อนุมัติวันนี้พี่ต้องจ่ายวันนี้เลยไหม
ก็จ่ายเบี้ยเป็นเงินสดเลยครับจ่ายครั้งแรกเลยจ่ายยอดนี้เลยครับ
อ่า
โอเคครับเรียบร้อยก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วขอรบกวนอาจารย์กิฟทำแบบสอบถาม ครับการปฏิบัติงานด้านประกันชีวิตให้แชมป์นิดนึงนะครับจะมีคำถาม4ข้อนะครับ
อ่าฮะครับพี่ดูให้เป็นให้ อนุมัติวันนี้ก็คืออนุมัติพี่ได้อนุมัติวันนี้ใช่ไหมพี่จ่ายเงินวันนี้เลยใช่ไหมพี่ก็ได้ความคุ้มครองวันนี้
ใช่ถ้าอนุมัติปุ๊บก็จ่ายเลยใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่ก็ยังไม่ได้อะไรเนาะพี่ก็ได้วงเงินไป
ครับ
แล้วก็ได้เอกสารไป ไอ้เงินเนี่ยพี่จ่ายเป็นเงินสดหักในบัญชีไม่ได้เนาะ
หักในบัญชีได้ครับตัวเงินหักในบัญชีได้หรือจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ครับ
อืม
โอเคครับก็ เดี๋ยวอาจารย์ทิพย์รอสักครู่นะครับเดี๋ยว ตัวนี้เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับของตัวเบี้ยประกันนะครับ
ค่ะ ที่พี่จ่ายไปวันนี้เนาะ
ใช่ครับที่จ่ายไปนะครับ
โอเค
โอเค เรียบร้อยครับ
โอเคได้ฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับ